준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งถามพระเยซูเพื่อทดสอบ
ผมจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์
ในธรรมบัญญัติมีคำเขียนไว้ว่าอย่างไร
ในธรรมบัญญัติเขียนอย่างนี้ว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
ท่านตอบถูกแล้ว จงกระทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิตนิรันดร์
แต่ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนนั้นต้องการจะแก้ตัว จึงทูลพระเยซูว่า
ถ้าอย่างนั้นใครเป็นเพื่อนบ้านของผมล่ะ
หลังจากนั้นพระเยซูเล่าเรื่องหนึ่งให้กับคนนั้นฟัง
มีชายคนหนึ่งเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค และเขาถูกพวกโปรนจน
เจ้ามีของมีค่าอะไร เอามาแบ่งปันให้ข้าบ้างสิ
ไม่ได้ครับ ขอคืนให้ผมเถอะครับ
ไอ้นี่ใช้แค่คำพูดไม่พอใช่ไหมต้องให้ใช้กำลัง
พวกโจรแย่งชิงทรัพย์สิน ทุบตีเขา แล้วทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตายแล้ว ชายคนนั้นเจ็บตัวมากจนลุกขึ้นไม่ได้ ตอนนั้นได้ยินเสียงเท้าเดินดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เจ้าของเสียงเท้านั้นเป็นปุโรหิตผู้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าในพระวิหาร ปุโรหิตมาแล้ว ฉันรอดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ เมื่อคนที่ล้มนอนอยู่นั้นเห็นปุโรหิตที่กำลังเดินผ่าน เขาก็อ้อนวอนอย่างจริงจัง แต่ปุโรหิตทำเหมือนมองไม่เห็นและเดินผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงเท้าใครสักคนอีก เขาเป็นคนเลวีที่คอยช่วยปุโรหิตในพระวิหาร คนเลวีนั้นจะช่วยฉันแน่ ช่วยด้วย ช่วยช่วย ขอช่วยชีวิตผมด้วย คนเลวีก็เห็นชายคนนั้นนอนอยู่บนพื้นเช่นกัน แต่เดินผ่านไปอีกฝั่งโดยไม่สนใจเขา คนที่นอนอยู่นั้นหมดแรงลงเรื่อยๆ แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงเท้าใครสักคนอีกครั้งหนึ่งขี่ลามา เป็นชาวสมาเรียที่คนอิสราเอลไม่ชอบพวกเขา ปุโรหิตกับคนเลวีผ่านไปแล้ว ชาวสมาเรียก็ต้องผ่านไปแน่นอน ฉันจะหมดแรงแล้ว ฉันคงจะตายอยู่ที่ถนน ชายที่นอนอยู่นั้นหมดแรงและเกือบจะยอมแพ้ แต่แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น ชาวสมาเรียลงจากหลังลาและเข้าไปหาชายที่ถูกปล้นนั้น
ดูสิ เลือดของท่านออกมาก แถวนี้มีพวกโจรปล้นเยอะมาก ต้องระวัง ต้องระวัง
ชาวสมาเรียเช็ดเลือดออกอย่างระมัดระวังก่อน ชาวสมาเรียเอายาทาแผลและเอาผ้าพันแผลไว้อย่างดี ชาวสมาเรียพาคนเจ็บขึ้นหลังลาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และพักอยู่กับเขาและดูแลเขา วันรุ่งขึ้น ชาวสมาเรียก็มอบเงินให้กับเจ้าของโรงแรมและบอกว่า
ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว ขอช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยคนนี้ให้หายดีด้วยนะครับ ผมจะกลับมาอีก ถ้าเสียเงินเยอะกว่านี้ จะใช้คืนให้ตอนนั้น
หลังจากสนทนากันอยู่นาน พระเยซูทรงถามผู้เชี่ยวชาญบัญญัติว่า
เอาล่ะ ในเรื่องมีสามคน ปุโรหิต เลวี ชาวสมาเรีย ในจำนวนนี้ ใครคือเพื่อนบ้านที่แท้จริงของชายที่ถูกโจรทำร้าย
คนนั้นก็คือชาวสะมาเรียใจดีที่ช่วยดูแลคนบาดเจ็บ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ท่านจงไปแสดงความรักเหมือนอย่างชาวสมาเรียใจดีคนนั้น
ชายบาเรียนคนนั้นประทับใจมากกับคำตรัสของพระเยซู แล้วก็กลับไป